มาค่ะมาดูวิธีการเปลี่ยนตัวเองยังไงให้เงิน มาดูดอะไรนะเปลี่ยนตัวเองไงให้เราดึงดูดเงินนะคะนะคะโอเคมาให้ไพ่บอกเนาะบางทีก็ มาเปิดไพ่สนุกสนุกนะคะเชื่อมดูนะคะเผื่อครูครูบาอาจารย์ท่านไหนอะค่ะท่านอยากจะมาบอกคุณก็ได้บอกคุณบอกแม่ แม่หมอนะต้องเปลี่ยนยังไงว้าวอันดับแรกก็มอบความรักค่ะสมมอบความรักให้กับผู้คนนะคะอืม เห็นไหมรักคนรักสัตว์นะคะรักอย่างเอ่อเมตตาค่ะรักอย่างไร้เงื่อนไขนะคะแล้วก็ เวลาใครมีปัญหาเนาะเราก็อาจจะเป็นที่พึ่งให้เขาแบบเมตตาพูดจาให้กำลังใจกันนะเนาะเออเนี่ย เห็นไหมคะพอคุณทำดีนะท่านก็จะมามอบสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้นะคะ คุณจะได้สิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาอันดับแรกก็คือคุณจะมีความสุขทางใจก่อนนะคะอ่าสุขสุขทางใจอิ่ม อิ่มเหลือเฟือเหลือใช้นะคะเห็นไหมมีเป็นหลักเป็นฐานมี อะไรทุกอย่างที่มั่นคงนะคะหลักแหลมเนี่ยมันแปลได้หมดเลยค่ะเนาะอะไรที่คุณวาดหวังไว้อะค่ะมันจะมาหาคุณทุกอย่างเลยคุณจดบันทึกใส่โน้ตไปเลยนะคะได้แน่นอนเอามาเปิดไพ่ทีดิทำไมไม่มีเหรียญล่ะคะให้แม่หมอช่วยเปิดเหรียญหน่อยสิจะมีเหรียญมาไหมหนอนะคะเราก็อยากได้เหรียญเนาะเออฟันธงเหรียญสิคะ ท่านบอกทำต่อไปค่ะเนาะคุณจะดึงดูดเงินดีการที่คุณทำต่อไปแล้วคุณก็ขอพรพระด้วยค่ะอะไรเนี้ยแล้วเหรียญจะไม่ขึ้นให้เราเลยเหรอคะเนาะมันจะไม่ขึ้นเลยเหรอเหรียญอะแม่หมอก็ดื้อนะคะจะเปิดให้ได้ Amazing ไหมคะแล้วคุณจะได้ทุกอย่างอย่างที่คุณปรารถนาค่ะเราต้องสู้ไม่ถอยนะคะตั้งใจทำไปเลยค่ะและสิ่งที่เราปรารถนาจะมาจ้า